สวัสดีครับ มาเตรียมแป้งปาท่องโก๋นะครับ สูตรไม่ใส่ยีสต์นะครับ
Stop moaning.
สูตรไม่ใส่ยีสต์นะครับ
You gay, stop moaning.
จะใช้เวลาหมักนานนะครับ ไม่ต้องเข้าตู้เย็นนะครับ เราอาจจะหมัก4 ทุ่มหรือ5 ทุ่มก็ได้นะครับ
I said, do you know?
เราจะมาทอดอีกตี 4 ตี 5แบบนี้นะครับ สูตรนี้จะไม่ใส่ยีสต์นะครับ จะไม่ขึ้นฟูในกระมังนะ ครับ
Do you know how to moan?
ไม่ต้องกลัวและไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าไม่ใส่ยีสต์แล้วกลัวว่าไปทอดปลาจะไม่ขึ้นนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ ยีสต์ช่วยในการเวลาหมักเท่านั้นเองนะครับ ย่นเวลาในการหมักเท่านั้นเองนะครับ หมายความว่าเราอยากหมักใช้เวลาหมักเร็ว อยากทอดเร็ว เราก็ต้องใส่ยีสต์นะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่จำเป็นนะครับว่ายีสต์ช่วยในการหมักเสียมากกว่านะครับ หมักแป้งให้เร็วขึ้นอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ช่วยว่าให้ไปฟูในกระทะทอดนะครับ ไม่ใช่นะครับ เพียงแต่ว่าเราเข้าเรียนใน YouTube นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของผมหรือว่าของใครก็แล้วแต่นะครับ ให้ดูให้จบนะครับ ให้ดูให้จบนะครับ ถ้าเราดูไม่จบ
That's a bad idea.
ยากครับที่จะเป็น เพราะว่าแป้งปาท่องโก๋ยากที่สุดนะครับ ยากที่สุดในบรรดาแป้งนะครับ ฟังให้ดีนะครับ ยากที่สุดนะครับ เราต้องเข้าเรียนให้จบนะครับ
But how is he not thinking that?
ที่จริงแล้วต้องดูหลายๆรอบครับ2 รอบ 3 รอบดูจนเข้าใจนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ แล้วเราจะเป็นเองนะครับ แล้วเราจะเข้าใจเองนะครับ
Oh, that's not normal.
อันนี้เน้นนะครับ ย้ำนะครับ เคล็ดลับเทคนิคนะครับ
Do you not
ไม่ใช่ว่าดูผ่านๆดูเพลินๆแล้วก็มาลงมือทำนะครับ ไม่เป็นครับ ผมบอกได้เลยครับ ไม่เป็น ยากครับ ต้องดูให้จบคลิปนะครับ ดูหลายๆรอบ ดูให้เข้าใจก่อนค่อยลงมือทำนะครับ จะไม่เสียเวลานะครับ โอเคนะครับ เข้าใจนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์1 กิโลนะครับ สูตรนี้จะไม่ใส่ยีสต์นะครับ1 กิโลนะครับ แป้งเมืองไทยนะครับ ว่าดีที่สุดนะครับ คือแป้งว่าวนะครับ เนี่ยครับ ผงฟูนะครับ ไม่ได้ตัดต่อนะครับ ต่อครับ แต่ไม่ได้ตัดออกนะครับ ไม่ได้ตัดจุดสำคัญไม่ได้ตัดออกนะครับ คือยาวไปเลยนะครับ คือส่วนมากจะทำวิดีโอคือต่อยาวไปเลยนะครับ เพราะว่าจะไม่ตัดตรงนั้นตัดตรงนี้ออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันนะครับ นี่ครับผงฟูนะครับ1 ช้อนโต๊ะนะครับ ผงฟู1 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ อันนี้คือขั้นตอนเตรียมแป้งนะครับ นี่นะครับ เบกกิ้งโซดานะครับเบกกิ้งโซดานะครับครึ่งช้อนชานะครับ นี่นะครับครึ่งช้อนชานะครับ ครึ่งช้อนชานะครับ ให้เห็นเลยนะครับไม่ได้ตัดอะไรออกนะครับ
Is that you?
ไม่มีตัดออกอาจจะยาวหน่อยนะครับอยากให้เป็นนะครับอยากให้เป็นจะไม่ตัดออกนะครับ
No.
จะบอกทุกขั้นตอนนะครับมันจะยาวหน่อยนะครับก็คืออยากให้เป็นนะครับ นี่นะครับแล้วก็ร่อนนะครับร่อน2รอบนะครับ2ครั้งนะครับ เราจะร่อนอย่างนี้2ครั้งนะครับ
A crossbow's better than a hoe.
นี่นะครับ
Green escape.
ผมจะสอนจะแตกต่างกันนะครับกับ ท่านอาจารย์อื่นๆที่สอนใน YouTube นะครับจะแตกต่างกันนะครับ อันนี้จะสอนให้เป็นเลยนะครับ จะสอนให้เป็นเลยนะครับไม่ได้กักไม่ได้หวงสูตรนะครับคืออยากให้มีอาชีพกันนะครับ
Have diamond.
ยิ่งช่วงนี้นะครับยิ่ง เมืองไทยยิ่งมีโรคระบาดอย่างนี้นะครับทุกคนก็ตกงานนะครับก็เข้าใจเห็นใจนะครับ คืออยากให้เป็นนะครับ นี่นะครับวิธีร่อนแป้งนะครับ
So much
โอเคนะครับเราจะพักไว้ก่อนนะครับ เราจะพัก
I got the diamond.
นี่นะครับเราจะพักไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับเราจะพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมานวดนะทีนี้นะครับต่อไปนี้เราก็จะเป็นขั้นตอนนวดนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวมาต่อขั้นตอนนวดนะครับ